ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง
โอ้โหนี่ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีนะ ดูปากบรรณารักษ์คนนี้ดิทำไมฟันเขาเป็นอย่างนั้นน่ะ
เขาเพิ่งไปดัดฟันมาใหม่ สงสัยคุณหมอเนี่ยน่าจะตะไบฟันมากเกินไป
อุ้ย
นี่แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องเข้าไปในห้องสมุดกันนะทุกคน
อืม
เพราะว่าคุณครูพอใจบอกฉันว่ามีโจทย์เลขบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในหนังสือในชั้นหนึ่ง ซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปหามาไม่งั้นเราสอบไม่ผ่านแน่
Let's go
เอาล่ะ แล้วเข้าไปในห้องสมุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญนะ ยังมีรูปของบรรณารักษ์สุดโหดติดอยู่ที่ฝาผนังด้วย เอ๊ะ ทุกคน
โอ
ค้รับ
นี่นี่นี่มันรอยอะไรกันอะสีแดงฉานเลยยังกับเป็นเลือดแน่
สี
บอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง
ไม่จริงหรอกนะมันคือสีแหละอุ้ยสีแดงๆแบบนี้ใครๆเขาก็วาดได้ห้องสมุดเรากำลังทำอยู่ดูดิมันยังรกอยู่เลย
โอเคโอเค ไม่จริงแล้ว
ภาพแปลกๆอ่ะ
โอ้
มันมีหลอดยาแปลกๆด้วยนะเนี่ย ฉันได้ยินข่าวมาว่าคุณครูมาลีเนี่ยเขาเอ๊ะเอ๊ะเสียงอะไร
หึ
อะไร
เฮ้ยกูมาอีกแล้ว
ไปแล้วทุกคนรอด้วยไง
และยังไม่พอนะทุกคนมันยังมีขวดเหล้าที่แบบว่าเอาไว้แช่สมองอะไรกันเนี่ย เจ๊มาเร็ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เปิดประตูมาแล้วเปิดประตูมาแล้ว
ไม่รู้สิแฮะ เฮ้ยแล้วมันดันเป็นกุญแจที่เอาไว้ใช้สำหรับเปิดคุกด้วยเยี่ยมไปเลยอาจจะเป็นเด็กนักเรียนที่โดนจับมาเอาล่ะตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเราเนี่ยจะเป็นนักรบเพื่อต่อสู้กับคุณครูมารีแล้วเราจะไม่ยอมให้มีใครตายอีกเด็ดขาดไปทุกคน
เฮ้ย
let's go อะไรวะ
ไม่ยอมอ้าย
อะไรอะไรอะไร
อ้าย
ตอนนี้มีเด็กพยายามจะแหกคุกโถ่ย แค่ฉันใช้ดาบเพียงแค่สู้กับกระดูกตัวนั้นเพียงแค่ตัวเดียวทุกคนรู้ไหมว่าเออฉัน
ระวัง
เจ๊ระวังสิ
ฉันตายเลยเออ
นายเดินระวังระวังหน่อยดิ
เฮ้ยแล้วตรงนี้มันคืออะไรอะดุมตุ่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 ม
ไต่
มันคือกับดัก
แปลก
ไต่
อย่าไปโดนนะ
ๆเฮ้ย ด่าน
เอ้า
ก็บอก
ต่อไป
โอ
แล้ว
โอ้โห
้
อุ้ย
หนังสือนั่นมันเป็นหนังสือปีศาจเฮ้ยทุกคนเก็บหนังสือต้องสาปนี้ไว้ฉันจะเอาไปล้างในวัด
ฉันเก็บแล้ว ก่อน
อ๋อ
อ๋อนึกว่าที่บ้าน
ที่จะไปวัดอะเอาศพตรงนี้ไปทำพิธีด้วยไหม
มันอาจจะแบบว่าเป็นมนต์ดำอะไรที่สิงอยู่ในนี้ก็ได้แถมเขายังเขียนใช้เลือดตัวเองว่า
เออ
help me อีกด้วย
มามามาค่อยๆเดินค่อยๆ
ฮึบฮึบฮึบ
ไปครับไปครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้โห
เดินมา ฮึบ
เฮ้ย
น้ำกรดนี่มันสะท้อนแสงหนักมากเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยพวกนายรีบวิ่งเร็ว
มาแล้ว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  วิ่งวิ่งไปไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยรีบวิ่ง
วิ่งไปไหนอะ
หมายความว่าไงอะมีใครใช้เลือดป้ายกำแพงอีกแล้ว
อ้า
ฮะว้ายฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ Jubjang
แจงไปแล้วทางนี้ทางนี้ทางขวาถูกแล้ว
นี่แล้วกัน เก็บเก็บเก็บ เฮ้ยฝั่งนี้อาจจะโดน
อ้า ทางนี้
เฮ้ย
นี่ทางนี้ตามสีแดงไป
ทางนี้โอ้มันทางตัน โอ้โฮจุ๊บแจง
โดดโดดมาโดดมา
จุ๊บแจงแกหลอกเรา นี่มันทางหลอกที่คุณครูเนี่ย
ฉันเจอทางออกแล้วเพื่อนๆเร็วๆ
บอกว่าให้เราไปทางตันแล้วก็โดนฆ่า โอ้โฮโดนหมกศพตรงนั้นฉันไม่ยอมแน่
โอ้
อื้อฮือ
โอ้
นี่เรามาอยู่ที่ไหนกันน่ะ
ไปเราไป
โอ้โ
เราอยู่แกน
ไม่รู้เหมือน
ฮ
โลก
กันนะรู้แต่ว่าตรงนี้มันมีลาวาเยอะมากเลยอ่ะน่าจะเป็นขั้วโลกเหนือ
ขั้วโลกเหนือ
เหนือไหนเนี่ย
หนาวเชียว
เหนือแกน
น่าจะเหนือนรกขึ้นมานิดหนึ่ง ไปกันครับ
อ๋อ
ฮึบ จุ๊ย
เฮ้ย
มี
แถว
ระวังนะ
อุ้ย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 
นี้นี่เอง
เมื่อกี้มีใครถ่ายรูปห้องใต้ดินไว้หรือเปล่า ฉันว่าจะเอาไปแจ้งตำรวจนะตรงนั้นน่ะ ไม่ ฉันจะไม่ยอมลงกระทะทองแดงเด็ดขาด Let's go วู้ฮู้
ไปแล้วลงท่อ
โอ้โฮ
ไม่ โอ้โห
เหมือนเราลงมามันก็ลึกกว่าเดิม นี่มันมีคริสตัลล้ำค่าด้วย ช่องลมนี้เนี่ยน่าจะนำพาพวกเราไปยังหอสมุดอีกครั้งหนึ่งแน่ๆเลย แต่ว่าระวังหน่อยนะ เสียงในห้องนี้มันก๊องแก๊งๆแปลกๆอะ
อู้
เอ๊ะ อะ อะไร อะไรเหรอพี่กิต เอ๊ย
ของอะ
นี่มันคุ้นๆนะ
อุ๊ย นี่มันมีแท่งแท่งแดง
ฉันว่าห้องนี้ดูเก่ามากๆเลยเหมือนเป็นหอสมุดเก่าที่คุณครูพรชัยบอกเราว่าห้ามให้ใครลงมาเด็ดขาดเลยนะเนี่ย
ๆด้วยอะ อ้าว
ครูใหญ่บอก อ้าว พี่กิต
ม้วนม้วน
คุณนี่ไม่ระวังเลยนะ
ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา
ปางระวัง โอ้โฮบอกอยู่
อุ๊ย ๆ ๆ เออ
โหทั้งโดนสับ
ค่อยๆค่อยๆ
ฮึบฮึบ
อย่าสัมผัสโดนเด็ดขาด
มาเก็บหนังสือด้วย
เจ้าตัวสีขาวนั่นน่ะ มันเป็นแท่งชี้เป็นชี้ตายเชียวล่ะ Let's go แกไม่มีทางที่
อืม
โอ้โห
จะออกจากห้องนี้หรอกนะ ฉันได้ติดตั้งแล้วก็ล็อกทุกอย่างไว้หมดแล้ว แต่คุณครูลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ คุณครูล็อกประตูไปเนี่ย แต่มีใครบางคนพยายามช่วยเราด้วยการวางระเบิดไว้ให้
ฉันจะบอกว่ามันติดตั้งแบบของใครของมัน
ติดตั้งอันที่สองแล้วนะ
เหมือนกัน
ทุกคนติดตั้งหรือยัง
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เรียบร้อย
ทุกคนพร้อมนะ
เดี๋ยวรอ
โอเค
เราจะหนี
พร้อม
Jubjang ก่อน
ออกไปจาก
โอเค
มาเถอะ
ของฉันระเบิดไปแล้วฉันกำลังไป
ในนี้มีหนังสือหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะ นั่นไม่น่าจะใช่ควันที่พวกนายเนี่ยระเบิดประตูหรอกนะ อาจจะเป็นควันก็ได้นะเพื่อน
วันไรอะ
โอ้โห
บ้านะ
อุ๊ยแต่ทางนี้มีแดงๆด้วยนะ
ฉันว่าทางซ้ายไหม เอ้ยทางซ้ายที่มันถูกติดอยู่อะ
อุ๊ย อะไรอะ
ไปทางขวาแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ
ไม่รู้
ระวังระวัง มีคนกำลังแหกคุก ระวังระวัง เกิดอะไรขึ้นหรอ
ไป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 
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
คุณครูมา
อ้า
เฮ้ย เหมือนกับมีใครบางคนกำลังมา
เจ๊ข้างหลัง
มีคนแหกคุก มีคนแหกคุก มีคนแหกคุก
อ้า
เฮ้ย
ครูมา
ตายแน่เลย
มาแล้วพี่แป้งตามมาเร็วแจงเห็นทางลูกศรอยู่
พี่แป้งสู้ๆพี่แป้งสู้ๆ
เฮ้ย ไปเลย Jubjang ไปเลย ฉันตามอยู่ ฉันตามอยู่
ตามมาเร็ว
ให้ตายเถอะ
เออช่วยด้วย
ไอ้ยคุณครูตามฉันมาแล้ว <laughs> มานี่เลย เฮ้ย แล้วทำไม ทำไมฉันจะต้องอยู่คนเดียว Jubjang นำฉันไปไกลมากด้วย
มาแล้วมาแล้ว
ฉันถึงแล้ว
เฮ้
เร็วเพื่อนเร็วเร็วเร็ว
ยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เร็ว
อุ๊ย เอาหายไปแล้วอะ
โอ้
มันเป็นแค่เอไอ
บรรณารักษ์หายไปแล้ว
<gasps> เมื่อกี้เนี่ยฉันเกือบโดนบี้ในท่อแน่พวกนายเนี่ยโอ้ยหายไปไหนมาน่ะฉันวิ่งตามยังไงก็วิ่งตามไม่ทันไปเราผ่านท่อตรงนี้ไปนะคะซึ่งด้านล่างเนี่ยมันน่าจะเป็นยาที่คุณครูปรุงไว้แน่ๆเลย
โอ้โห อึ๊บ
หืมมันทำมาจากกรดกรดเกินในกระเพาะอาหารของคุณครู
เฮ้ยเราจะไปไหนดีอะ
อุ้ยเจ๊แป้งตรงนั้นมีหนังสือต้องสาบด้วยไปเอาหนังสือกัน
เออไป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 
แล้วแล้วฉันจะไปยังไงอ่ะ
คือเราต้องไปเปิดที่
ขัน <laughs> ปากเป็นไรอ่ะขันโย
เฮ้อ
คันเดียว
โอ้
คัน
หนทางการ obby ไม่ไกลนักหรอกนะแต่ว่าโอ้ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าในห้องสมุดของเราเนี่ยจะมีอะไรอยู่ใต้แบบนี้ด้วยอะเนาะพี่กินเนาะ
ใช่มันเขาเอามาจากไหนเนี่ยพวกกฎพวกเนี้ยเนี่ย
เฮ้ ทำการดึงคันโยกเรียบร้อยประตูเปิด
ฮะ
ปรางฉันเปิดประตูเรียบร้อยแล้ว
หนูช่วยเอฟ
เฮ้ย
อู้ฉันเสียวท้องอ่ะพวกนายเดินกันดีๆนะ
นี่มันยังกับท่อระบายน้ำแบบเน่าๆยังไงก็ไม่รู้สิกลิ่นมันทำลายโพรงจมูกของฉันไปหมดแล้วอะ
ฉันถึงแล้ว
ไปข้างในตรงนั้นกัน ปังมาปังมาปังมาแล้วดู Jubjang ดิ
เดี๋ยวหนูขอเอาหนังสือก่อนนะ
เต้นเต้นเชียร์
เป็นกำลังใจ
ฉันอยากจะเตะเป้าเธอจริงๆเลยนะเนี่ยไป
ทำไมอ่ะ
ไปกันเถอะ
นี่มันไม่ใช่เวลานะอะ
โอ้โห
ยินดีต้อนรับสู่
โอ้โห
Squid Game
สควิดเกมพี่กิตไปก่อนเลย
ถ้าพวกแกอยากจะออกไปจากที่นี่นักเหรอก็ก็ลองผ่านด้านล่างตรงนั้นเนี่ยมีเสี้ยนหนามที่จะคอยทะลุถึงหัวใจ
ฮะ เอ้า
ถ้าเกิดว่าพลาดเพียงแค่นิดเดียวโอ๊ยพี่กิตแบบนี้เลยเหรอ
ฮะ ผมโกงเกม
คนโกงเกม
ครับเจ๊แป้งเชื่อใจหนูเถอะ
เฮ้ย
ว้าย
ได้เลยปะเอ้ยฉันเชื่อว่าจากประสบการณ์ของฉันมันจะต้องสลับกันว้าโอเค
เขาจะก็เหยียบอยู่พี่ไม่ยอมมาเหยียบตาม
มันต้องตรงไป
เฮ้ย
อีกอันนึง
อีกทีเดียวปังฉันว่าจากประสบการณ์ของฉัน เราไปสายกลาง
ไปด้วย
จากประสบการณ์ของฉันฉันจะไปสายกลาง
ฮะ เออ มาสายกลางกันหมดเลย
อย่าเพิ่งย่ามใจไปด้านหน้าของเรานี้มีใบมีดขนาดใหญ่โอ้คอยไปกับดักอยู่อุ้ยเกือบโดน
มาเร็วมาเร็วมาเร็วหูยเฉียดหัวฉันไปนิดเดียวเอง
นายอย่าบ่นนักหน้าเดี๋ยวขนนายก็ขึ้น
หัว
ว้าว
ไปครับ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 เข้าประตูกันเลยจ้า
หุย
ไปไปด้วยครับ
โอ
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
้
อะไรอ่ะ
ทำไมหอสมุดมีอะไรเนี่ย
หัวกะโหลก
เฮ้ย
ใหญ่มาก
นั่นมันแท่นบูชายัญนี่ทุกคน เฮ้ยฉันจำได้เลยนี่กะโหลกของคุณครูพรชัยกะโหลกของเขาเนี่ยจะมีเชื้อราขึ้นตรงหว่างคิ้วอะ
กลัว
เดี๋ยวคุณครูพรชัยกะโหลกใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาตายแล้วเหรอ
เราเราขึ้นหัวกะโหลกได้ทำไมเนี่ยโอ้ยได้นี่ขึ้นบนหัวกะโหลกเราเขาได้นี่
โอเคโอเคโอเค
แล้วพี่จะขึ้นไปทำไมอ่ะ
คุณครู ผมขอยืมหัวกะโหลกของคุณครูต่อเป็นทางหน่อยเถอะนะครับ
แล้วตอนที่พี่ยืนอยู่เป็นหัวกะโหลกของคุณครูพรชัยแล้วที่เรายืนอยู่อันเนี้ย
ฮะ อันนี้ของคุณครูเพ็ญศรียังไงล่ะ
สมใจเอาเป็นสีเหรออ๋อ
อ๋อ
ฮึบเอาละเจอสมุดอีกแล้วอุ้ยมันอยู่ในสระนองเลือดอ้าโดน
ผมจะอยู่ดีผมก็
<laughs>
เกล็ดเลือดกระเด็นเข้าขา
นายขาสั้นน่ะ
ฉันจะไม่ยอมอื ฉันไม่ยอมตายที่นี่แน่
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอ้นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนเจาะรูอะไรไว้ตรงนี้ด้วยอะ
กระจกมันแตก
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ระวังล่วงระวังล่วง
ตรงนี้ได้รับความเสียหายอย่างมากเลยระวังตกนะเก็บหนังสือก่อน
ความเสียหายตก
หนังสือต้องสาปต้องเก็บไว้ให้ดีเลยเราขอความช่วยเหลือจากตรงนั้นได้นะทุกคน
ช่วยด้ว
ไปไปไป
ช่วยด้วย
ย ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้ว ยโอ้โหฉันกลัวตกลงไปมันสูงมากพี่พี่กิตเอาเออบอกแล้วว่าให้ดูด
เอ้า สูงเกินไป
ไปทางนี้ทางนี้
ีๆคุณครูเนี่ยเขาได้วางกับดักไว้ยังไงล่ะให้พวกเรากระดูกแตกเราไม่สามารถไปขอความช่วยเหลือจากคุณตำรวจได้อ้าลงมาได้เลยจอ
อ๋อโอเค
ลงมาเลย
ฮึ
อย่าสูงเกิน
เฮ้อ
หนูมีความลับจะบอก
ว่า
ว่า
ว่าไงอ่ะ
หนูเอาสมุดคุณครูมา
เฮ้ยจริงเหรอ
จากได้ไหมล่ะเดี๋ยวหนู
เฮ้ยดีเลยสุดยอด
ยอดเลย
เออแต่ว่าหนูเก็บไว้ในที่ลับสุดยอดอ่ะ
เก็บพวกไหน
เฮ้ย
หนูเคี้ยวเข้าไปในท้องเดี๋ยวหนูเอาออกมาให้นะ
ฮะ
เอ่อปราง
เออ
เดี๋ยวนะทุกคน
หนูกินเข้าไปแล้วเว้ย
ฉันเองก็มีความจริงจะบอกเหมือนกันน่ะ
อะไรอ่ะ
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 ว่าจริงๆแล้วฉันคือ
ประธานบริษัท
ฉันคือ
อ้า
เอ้ย อ้าว
คุณครูมารียังไงล่ะจ๊ะ
ไม่
อู้ระวังรถวิ่งระวังรถ
ไม่ได้
โอ้ระระวังรถ
ทุกคนมาเล่นกันอ้าวคุณครูโดนฆ่าโอ๊ยคุณครู
ครูมาร
คุณครูโดนรถชนตาย
ี
อุ้ย อ้า
อย่าเพิ่ง ขอ ข้ามถนนอย่างปลอดภัยก่อนว้าย
เอ้า
เอ้ยคุณครูตัวจริงมาแล้ว
เฮ้ยเราก็เหมือนเราจะมีความจริงจะบอกเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
จริงแล้วเราเป็น
เฮ้ยเป็นคนตาย
เป็นศพ
เราเป็นไก่
โอ้
ฮะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไก่ โอ้โห ไม่กีดนายมีความลับเยอะเหมือนกันแล้ว Jubjang มีความลับปะ
เออพี่แจมเป็นความลับปะเนี่ย
เออ ไปซื้อแป๊บนึงนะ
เอาไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง โอเคค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าจะบอกว่าฉากจบในเกมนี้เนี่ยสรุปแล้วคุณครูก็โดนรถชนไปนะคะทำให้ไม่มีใครโดนฆ่าในหอสมุดแห่งนี้อีกเลย
วู้ฮู้
และถ้าใครชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งและเพื่อนๆด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบายจ้า
บายบาย ลาก่อนห้องสมุดสุดโห
ไม่
เฮ้ยบายบายจ้าบายบาย
ดชิวชิวชิว